มาแล้วค่ะ
มาแล้วจ้าลูกเพจจ๋า สวัสดีลูกเพจทุกคนครับ นี่
ทำหน้าเลยหน้า
เดินได้ใช่ไหมหนู
ได้ค่ะ
ก็ต้องกระดึบอย่างนี้นะ
โอ้ยหนูตื่นเต้น
สวัสดีลูกเพจทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาร่วมส่งน้องเติ้ลนะครับผมนางงามขาเดียวนะครับไปเสริมหน้าอกนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลวันสิรินะครับผมตรงพระราม 3นะครับ นี่ อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าฝันน้องเติ้ลจะเป็นจริงนะครับคือการเป็นผู้หญิงเต็มตัวมีหน้าอกนะครับ นี่เพื่อเติมเต็มขาของน้องนะครับโดยขาของน้องเนี่ยถูกตัดไปเพราะมะเร็งร้ายนะครับผมมะเร็งกระดูกพลากขาไปแต่วันนี้ อีจันเอ็กวันสิริสานฝันเติมเต็มขาให้กับน้องเติ้ลนะครับผมนางงามขาเดียวเนาะใครที่จำ
ไม่ใช่เติมเต็มค่ะ
เติม <laughs> ขอโทษครับเติมเต็มส่วนที่ขาดของน้องนะครับผม นี่
นี่มีคนไข้นอนหลายห้องไม่ได้เราเสียงดังไป
เป็นกำลังใจให้กับน้องเติ้ลด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาร่วมส่งน้องเติ้ลกันเนาะ ก็อย่างที่บอกทุกคนมีความฝันในฝันของน้องเติ้ลเนี่ยอยากจะมีหน้าอก เราเข้าไปได้ไหมจ๊ะคุณพี่จ๋าขออนุญาตนะครับ เป็นไงบ้างหนูตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ หนูปากสั่นแล้วนะ
มากแค่ไหนหนูปากสั่นแล้วค่ะ
มากมากเลยค่ะแบบตื่นเต้นแล้วความดันมันจะขึ้น
สู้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  ลูกเอกอีจันเป็นกำลังใจกับน้องเติ้ลด้วยนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยเราก็จะ น้องเติ้ลจะมีหน้าอกแล้วนะ อย่างที่บอก เสริมนมเพื่อเติมเต็มขานะครับให้กับน้องเติ้ลโดยโรงพยาบาลวันศรีนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้คือขั้นตอนของการพาน้องไปดมยาสลบเพื่อที่จะส่งเข้าห้องผ่าตัดนะครับผมเราคงจะอยู่ได้แค่บริเวณของตรงนี้นะครับในขั้นตอนของการดมยาเนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้นะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวนักข่าวเองก็จะสลบไปด้วย <laughs> บ๊ายบายโชคดีนะจ๊ะหนู
พี่พยาบาลมารอรับแล้ว
นี่เราจะส่งน้องเติ้ลได้แค่ตรงนี้
ขอภาพนิ่งภาพนึงไว้บายหน่อยใครถ่ายภาพนิ่งว่าพี่ขอภาพนิ่งหน่อย ลุกขึ้นนั่งกันเลย
ก็เป็นกำลังใจให้น้องเติ้ลนะครับเดี๋ยวน้องเติ้ลอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าน้องก็จะมีหน้าอกดั่งใจหวังแล้ว
สู้
สู้ๆนะครับ นี่สู้ๆจ้ะ
ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วไปค่ะ
นี่เดี๋ยวจะส่งน้องเติ้ลนะครับผมเข้าห้องดมยาห้องดมยาตรงไหนคุณพี่ครับชี้ให้หน่อยได้ไหม
ก็คือห้องผ่าตัดเลยใช่ไหมคะ
เราก็อยู่ได้แค่บริเวณตรงนี้นะครับเรื่องของ
ข้างในเป็นห้องปลอดเชื้อ
ห้อง ปลอดเชื้อแล้วก็ความสะอาดของทุกคนด้วย
ก็คือเป็นแบบ ใช่เพื่อความสะอาดสูงสุด
เราขอยิงไว้ตรงนี้แล้วกันเว็บได้นิดนึงนะคุณพี่น้อง
ดูนี่เขามีประตูสองชั้นนะ
นี่โอ้เห็นไหมอย่างที่เขาบอกว่ามันคือ security
พี่พยาบาลที่มาส่งก็ได้แค่ชั้นแรกเนี่ย แล้วชั้นที่สองเนี่ยถึงเข้าไปข้างใน
โอ้ยตื่นเต้นแทนน้องจังเลย ตื่นเต้นไหมนุ่น
ตื่นเต้น
เดี๋ยวน้องช่างภาพครับต้องเข้าไปแต่งตัวไหมตื่นเต้นกว่านางงามของเราก็คือคนนี้ครับ ช่างภาพที่จะต้องไปแปลงร่างเพื่อที่จะเข้าไปเก็บช็อตของน้องของน้องเติ้ล นะครับลูกเพจได้ยินเสียงตรงนี้ไหมไม่รู้เล่าไปมีใครได้ยินเสียงหรือเปล่า
เออไม่ได้เช็คให้เลยอ่ะ
ใช่
เขา
ลูกเพจได้ยินเสียงตรงนี้ไหม
รอที่ไหน
<coughs>
อ๋อแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะเอาที่
ก็ถ้าเกิดลูกเพจยังคงจำได้นะครับเรื่องราวของน้องเติ้ลเนี่ย น้องป่วยเป็น <coughs> ขอโทษครับ <coughs> น้องป่วยเป็นมะเร็งกระดูกนะครับตอนอายุประมาณ14ปีต้องโดนตัดขานะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดไม่ตัดขาเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าน้องอยู่ได้ไม่นานแน่น้องพูดว่าน้องตายแน่นอนนะครับแล้วก็ พอน้อง อายุ14ปีน้องก็เลยต้องตัดขาจากมะเร็งกระดูกนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยได้เชื้อมะเร็งจากแม่นะครับก็คือเป็นมะเร็งกรรมพันธุ์นะครับผมน้องเลยต้องตัดขาด้วยความที่น้องเป็น LGBT น้องเป็น LGBT นะครับความฝันสูงสุดของน้องคือน้องอยากมีมงเนาะแล้วก็อีกหนึ่งความฝันเติมเต็มชีวิตของ สาวประเภท2ของน้องคือการที่ได้มีหน้าอกแล้วก็เป็นผู้หญิงดังใจหวังนะครับนี่ตอนนี้นี่เราแอบส่องห้องผ่าตัดที่นี่แบบกว่าจะเข้าไปได้เนี่ย มี security 1ตรงนั้นก็มี security 2คือมันต้องปลอดเชื้อจริงๆแล้วก็มาตรฐานของโรงพยาบาล ต้องเป็นที่1เนาะนี่สำหรับใครที่แบบมากับญาติๆนะครับก็สามารถมารอรับได้นะครับส่วนนี้คือญาติฝ่าย คุณน้อง <laughs> เราก็ขอเป็นตัวแทนของญาติฝ่ายคุณน้องนะครับมาส่งน้องเข้าห้องผ่าตัดนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าน่าจะประมาณตอนนี้เวลาสักประมาณ
4 ทุ่ม
จะ4 ทุ่มแล้วล่ะสักประมาณไม่เกิน5 ทุ่มน้องก็น่าจะมีหน้าอกแล้วเนาะแม่เนาะ
ใช่คุณหมอบอกว่าใช้เวลาผ่าตัดเนี่ยประมาณ1 ชั่วโมง
ครับ
ไม่เกิน2 ชั่วโมงแล้วก็ใช้เวลาพักฟื้นก็คือพักฟื้นก็คือรอให้ยาสลบแบบค่อยๆหมดฤทธิ์แล้วก็จะเริ่มปลุกน้องก็อีกไม่เกินชั่วโมง
ครับ
ตอนที่เบ็ดเสร็จ3 ชั่วโมงนิดๆไม่เกินนี้แน่นอน อือฮึ
เสียงได้ยินเนาะลูกเพจเนาะลูกเพจคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยสิ พอลูกเพจไม่คอมเมนต์เนี่ยนุ่นนี่รู้สึกว่าแบบเอ๊ะเสียงนุ่นนี่แบบ ได้ยินหรือเปล่าพูดคนเดียวเมาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
พูดคนเดียวหรือเปล่า
ก็นี่คือ
เมื่อกี้เข้าห้องไหนแล้วไม่ได้มองด้วยอ่ะ
เรื่องราวดีๆของวันนี้ไม่มั่นใจแม่เราก็ไม่อยาก
เมื่อกี้เขาถอดรองเท้าไว้พี่ถอดเขาดึงเข้าไปมั้ง
เป็นเรื่องราวดีๆของ เริ่มต้นปีใหม่ไทยนะครับพรุ่งนี้ก็วันสงกรานต์แล้วนะครับปีใหม่ไทยของเราเนาะใครที่จะเดินทางไปที่ไหนก็เดินทางด้วยความระมัดระวังนะแล้วก็ช่วงนี้แดดก็แรงนะครับก็หา จะบอกว่าให้เล่นน้ำแล้วก็ให้ใส่เสื้อกันแดดมันก็ไม่ได้ไหม
มีข่าวบ่อยด้วยเรื่อง
ใช่
ร้อน heat stroke แบบอยู่ดีๆก็ช็อกเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็คือเล่นน้ำอยู่กลางแดดแหละแต่ว่าให้ดูแลตัวเองหน่อยให้คอยสังเกตตัวเองไม่ไหวก็ให้แบบ
ใช
พัก่ก่อนหาที่เย็นๆร่มๆน้ำก็จิบช้าๆไม่ต้องจิบเร็ววันก่อนที่อีจันก็เพิ่งทำข่าวไปกินร้อนมากกินน้ำเย็นช็อกเงี้ยคือแบบช่วงนี้อากาศมันแปรปรวนเป็นเรื่องเราต้องปรับตัวนะห่วงลูกเพจทุกคน
ใช่ครับ อืม ช็อก ใช่ต้องสังเกตร่างกายตัวเองเนาะคือเป็นห่วง
ใช
อยากจะให้แบบสนุกสนานในอุ้ย
่ ใครมา
มาแล้วช่างภาพของเรา
หมอคะเหมือนคุณใช้เลนเดียวเหรอ
เดี๋ยว
เอาเลนอื่นไหม
แค่นี้กลับมา
ใช้อันไหนตกลงใช้อันไหน
เดี๋ยวจะเอาเนี้ยเดี๋ยวเอาเนี้ย
อ่ะ
เอา
ทรงคุณหมอมากเลยช่างภาพของเราก็คืออย่างที่บอกนะครับด้วยความที่มาตรฐานของโรงพยาบาลวันสิริเนี่ย คนที่จะต้องเข้าไปในห้องผ่าตัดเนี่ยก็คือจะต้องผ่านการชำระร่างกายผ่านการใส่ชุดแล้วก็จะต้องเข้าในห้องความดันลบอย่างเงี้ยความดันลบความดันบวกเพื่อที่จะให้คลีนตัวเองมากที่สุดเพื่อที่จะเข้าไปยังห้องผ่าตัดได้นะครับเดี๋ยวในส่วนของการ รอน้องออกมาเนี่ยเราไม่สามารถ Live สดได้เนาะน้องอาจจะยังไม่มีสติอาจจะยังไม่ฟื้นนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่โรงพยาบาลสิรินะครับพาน้องเติ้ลนางงามขาเดียวนะครับผมมาเติมเต็มฝันนะครับฝันที่อยากจะมีหน้าอกเป็นของตัวเองนะครับผมวันนี้อีจันของเราก็อย่างที่บอกมาเกาะติดตั้งแต่เรื่องราวของน้องเนาะมานั่งพูดคุยกับน้องเรื่องราวว่าทำไมน้องถึง มีขาเดียวแล้วก็ทำไมน้องถึงประกวดนางงามเนาะก็เป็นความฝันของน้องที่น้องอยากจะมีมง นะครับ ก็ พรุ่งนี้อย่างที่บอกเนาะตกใจตัวเอง อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวันสงกรานต์ใครที่จะเดินทางไปไหนหรือใครที่จะมา เล่นน้ำสงกรานต์หรือจะไปสาดน้ำนู่นนี่นั่นที่ไหนก็ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ส่งน้อง
เดี๋ยวอะไร
คุณหมอ
อ๋อคุณหมอมา ก็สวัสดีนะครับสวัสดีคุณพิศเสถียรนะครับผม
เอากลับมาคุยกันนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะแล้วเสร็จแล้วเราค่อยออกมาคุยกันตรงนี้นะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่ นะครับก็ต่อเมื่อกี้ จบกันที่ใครที่จะไปเดินทางไปไหนหรือไปเล่นน้ำสงกรานต์ก็ดูแลตัวเองนะครับสังเกตอาการตัวเองด้วยนะช่วงนี้อากาศร้อนมากร้อนจริงๆแต่ ไม่ถ้าไม่เป็นอย่าให้เป็น heat stroke แล้วก็อย่าเป็นลมแดดนะครับสังเกตอาการตัวเองถ้าเกิดแบบร้อนมากๆหรือไม่ไหวแล้วเวียนหัวนู่นนั่นก็หาที่พักหลบแดดจิบน้ำนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเนาะแล้วก็ที่สำคัญร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องเติ้ลนะครับเดี๋ยว อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าน้องเติ้ลก็จะออกมาพร้อมกับสิ่งใหม่ในชีวิตของน้องนะครับก็ต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลวันสิรินะครับผมก็ได้เติมเต็มฝันให้กับน้องเติ้ลนางงามขาเดียวนะครับเดี๋ยวเรารอนะครับ รอลุ้นกันพรุ่งนี้ว่าน้องเติมมีหน้าอกแล้วน้องจะ ดีใจแค่ไหนเพราะว่าตอนที่ทำเนี่ยน้องไม่รู้แน่นอนว่า หน้าอกตัวเองจะหน้าตาเป็นยังไงนะเดี๋ยวพอน้องฟื้นจาก ยาสลบน้องก็คงจะออกมา แล้วก็น่าจะดีใจเพราะว่าตอนนี้ขนาดเราเองที่มาส่งน้องอยู่หน้าห้องผ่าตัดเนี่ยก็ลุ้นมากนะครับผมลุ้นมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวลาไปก่อนดีกว่าพี่นุ่น ลาทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไร
ประมาณ 2 ชั่วโมงนิด
ประมาณ 2 ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะขึ้นอัปเดตให้เนาะแล้วก็เราติดตามพรุ่งนี้เราจะมีแผนเซอร์ไพรส์เฮ้ยไม่ใช่สิบอกไม่ได้เดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมน้องอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับตอนนี้เราขอลง Live ก่อนนะครับผมส่งน้องเข้าห้องผ่าตัดแล้วเรียบร้อยนะใครมา
ๆไม่ใช่กำลังออกเข้าห้องผ่าตัดนี่ไง
อุ้ยนี่ไงเนี่ยทุกคนเห็นไหม นี่ เป็นกำลังใจให้กับน้องเติ้ลด้วยนะครับทุกคนครับวันนี้อีจันเอ็กวันสิรินะครับโรงพยาบาลนนสิริสานฝันน้องเติ้ลนางงามขาเดียวเสริมหน้าอกนะครับผม นี่สำหรับใครที่ไม่เคยรู้หรือไม่รู้ว่าเรื่องราวของน้องเป็นยังไงเนี่ยสามารถหาได้ทาง หน้าเว็บไซต์อีจันนะครับผมหรือ search หาได้เลยว่าน้องเติ้ลนางงามขาเดียวนะครับ แล้วก็ใส่อีจันไปสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะเติมเจอเรื่องราวของน้องนะครับที่จริงนุ่นนี่อยากจะปักหมุดให้แต่ไม่เป็นไรให้ลูกเพจไปหาแล้วกันนะครับผมหรือลูกเพจหลายคนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยเคยอ่านเรื่องราวของน้องเคยเห็นผ่านตาหรือเคยดูคลิปของน้องเงี้ยครับก็สามารถติดตามเพิ่มเติมได้นะครับผมเดี๋ยว น้องก็จะมีสิ่งใหม่ในชีวิต ในวันปีใหม่ไทยเริ่มต้นใหม่อะไรประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้นุ่นนี่ขอลง Live ก่อนนะครับขอส่ง Live ส่งน้องแค่ตรงนี้นะครับผมเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ